150 ปีของพี่น้องชาวอำเภอสว่างแดนดิน มีรากเหง้าและมี หัวนอนปลายเท้า ไม่ใช่อยู่ๆจะโผล่มาได้ง่ายๆนะครับ <laughs> สำคัญเหนืออื่นใดยังเป็นที่อยู่ที่พำนักที่จำวัดของพระอริยสงฆ์อันประเสริฐ สาธุที่เห็นอยู่นี้เป็น รูปปั้น ของพระอาจารย์มั่นนะครับ องค์ใหญ่ที่สุดอยู่นี่แล้ว ฉะนั้นก็เชื้อเชิญนะครับ150 ปีมานมัสการมากราบเพื่อความเป็นสิริมงคล อ้าวตบท้าย ปาบปาบปาบ ก็ตบท้ายได้ความว่านะครับพี่น้องที่นี่มีรากเหง้ามีวิถีและมีวัฒนธรรมมีหัวนอนปลายเท้าเขาจะยืนยาวจากมือนี่ไปสู่มือหน้าและก็มือโน่นแม่นบอ
แม่น
พึ่งใช่ไหมครับ
พึ่งครับพึ่งหลวง
<laughs> มาเกาะคางพระอาจารย์มั่น เพราะฉะนั้น150 ปีของสว่างแดนดินนี่นะครับจะเป็น150 ปีที่ทำไมครับ
มีความหวานครับ
<laughs> ไร้ความขื่นขมตรอมตรมทุกสิ่งอย่าง อันนี้ใช่แน่เกษตรโลกเกษตรเรา Yes no okay Thank you บรรพบุรุษวันนี้ดีใจหนักหนาที่ผมได้มาสว่างแดนดินโอ้โฉมยุพินสว่างแดนดินสกลนคร150 ปี เข้ามีอายุแน่นอนไม่หยุดแค่นี้บังอ่อนสกลนครสว่างแดนดิน